อยากได้ Wi-Fi อ่ะ
เหมือนกัน
เอ๊ะมีคนมาดูแล้ว
มันมีอย่างนี้มันน่าจะมี
เจม
Wi-Fi
270คนแล้วเจม
นั่นไงเห็นไหม
จริงเปล่าวะ
ของมิ้นเยอะ
จริง
จริงเหรอ โอ้
เร็วเจมเร็วๆจริง
น่าจะบอกว่าสัก1,000เมื่อกี้
ๆนี่คือคาริสานอนมาครึ่งวันแล้วค่ะ
คือแบบถ้าตื่นแล้วมันจะอ้าว คือที่หนูไม่ไปกินข้าวเพราะหนูกะว่าถ้าตื่นมาตรงนี้มันจะไม่หายไปไหนไง
อะไรนี่ไง
สมน้ำหน้า
เนี่ย
200จริงเปล่ามาดูซิโกหกนะ
จริง 328แล้วด้วยอะ
เออจริงไหม
คือที่ไม่ไปกินเพราะกะว่าแบบ
เนี่ยคนเยอะ
สวัสดีครับ
พอตื่นไปแล้วก็กิน แล้วกะว่าจะกินตรงนี้
อันยอง
หายไปไหน
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไปกินเร็วเธอหมูมะนาวอร่อยมาก
ไม่อะไร จริงเหรอ
400 คนแล้วมิ้น445แล้ว
หมดยัง หมดยัง
มิ้นมันขึ้นเรื่อยๆ
ก็คนดูเรื่อยๆไง
ทำไมวันนั้นมีแค่คนสองคนเองอะ
ก็วันนั้นเราแบบว่าเครื่องมันช้าเจมต้องรอนิดนึง
โอ้โห500แล้วอะ
มามี
สุดยอดไม่เคยเจอมาก่อนสวัสดีครับ
เสียงเหมือนคุณเจเลย
ไหนถามเข้ามาซิอยากคุยอะไรกับเจมเนี่ย
เหลือ200แล้ว
เฮ้ย500แล้ว อยากคุยอะไรกับพี่เจมส์คะ คนบอกว่ามินเจมส์
บอกให้พี่ บอกให้เจมไปไกล
เขาบอกว่าอันยองพี่เจมส์พี่เชมน่ารักไอมีไอคอนหัวใจด้วยอะ
ๆอันยอง
คืออะไรอะ ไอคอนหัวใจคืออะไรคะ มาแล้ว วันนี้เราถ่ายกันกี่ซีนละเจมส์
น่าจะเกือบ20แล้วมั้ง
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยนะ มิ้นเหนื่อยเปล่า
ฉันวิ่งตากแดดทั้งวัน ข้างล่าง
คิดถึงเจมกับมิ้น ขอบคุณครับ
รอดูละครนะ เมื่อไหร่จะเปิดไอจี เจมส์น่ารักพี่เจมส์กินข้าวยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
กินเยอะด้วย
ไม่เยอะเท่ามิ้นหรอก
ถ่ายละครเรื่องสายธารหัวใจลองคุณแม่เจมมาแล้วค่ะ
ไลฟ์อยู่
อ้าวเปลี่ยนซีนเหรอ
680 700มิ้นจะถึงอีกแป๊บเดียวก็ถึงพันแล้วมั้งเนี่ย
ไม่สี่เอาไม่ใช่ชุดนี้เหรอ
พี่มิ้นสวย ทำงานเหนื่อยไหม มิ้นครับมิ้นเอาไปด้วยครับมิ้น
คุยไปสิก็แค่อยาก
ไม่ตกใจไงไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้
มินต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วนะ ก็เลยไม่ได้คุยอะไรมาก พรุ่งนี้มีถ่ายสายธารหัวใจอีกไหมพรุ่งนี้ไม่มี เฮ้ยห้องเปลี่ยนชุดอยู่นี่ เดี๋ยวมินจะให้คุยกับพี่โอมไปก่อน พี่โอมคุยกับแฟนคลับมินหน่อยค่ะ
โอ้โห อันนี้คืออันนี้เลยเหรอสดเลยเหรอ
อ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบค่ะ
โอ้
พี่โอมเล่นเป็นใคร
มันไปไวมากเลยอ่านไม่ทัน
ใช่มันไวพี่โอมเล่นเป็นใคร
<laughs> เล่นเป็นอ๋องครับ
อ๋องคือใครในเรื่อง
อ๋องชื่อจริงชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ
ใส่ชุดนี้คือเจสีแล้ว
6
นี่เหรอ
อืม
มีเรื่องจะบอกครับ
เป็น432
ฮัลโหล
432
อันนี้เป็นชุดนั้นสี เสื้อเดียวกันกับ
น้องมินไปเปลี่ยนชุดแพลบ
โอเค5 ปี
เลยจะบอกเลยว่าพรุ่งนี้ อันนี้
ครับ
ไม่ใช่ถ่ายรูปไงเขาอ่านบท
เพลง
แต่อ่านก็แกจ้ะ
<laughs> ไม่ใช่ วิดีโอ
อ่ะ
ของน้องมิ้นของน้องมิ้น
ฉันเกลียดเธอมากชาลิดา
<laughs> ทำไมร้ายอย่างเงี้ย
มิ้นน่ารักมากเลย เฮ้ยน้องเขาผมชอบอยู่
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้มินก็ห้องน้ำอยู่ ขำวันละนิดวันละหน่อยครับผม พี่โอมปากสวยจัง พี่โอมปากสวยจัง 1K แปลว่าอะไรอ่ะ
1,000
อ๋อเหรอ
แก มิ้นเหม็นน่ะ
มีคนบอกว่าพี่เจมส์แกล้งพี่มิ้นเยอะๆเลยค่ะหนูชอบ โอมเมาส์มิ้นหน่อยวันนี้นางดื้อนะ เจมส์กินแอปเปิลครับผม แอปเปิลครับผมแอปเปิลแดงฮะ
อันนี้คืออะไรเฟซบุ๊กเหรอ
มันอะไรก็ไม่รู้
อย่ามาแกล้งดิ
มันคืออะไรเฟซบุ๊กเหรอ
มันคือไลฟ์ไงพี่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักคนเล่นกัน
โอ้ยพี่เอามากเลย
เอาอ่ะ
นี่ค่ะ มันคือการที่เราคุยกับแฟนเพจเราใช่ไหม แล้วก็จะมีคนมาดู แล้วก็จะเนี่ยคอมเมนต์
อืม
โอมินชลิดาแซ่บไหม
อืม โอ้โห
<laughs> เฮ้ยกล้าถามได้ไงอ่ะ
โอ้โห
เช็คด้วย จะไม่แซ่บได้ไง
โอ้โหจะไม่แทบได้ไงเนาะ
จะเปลี่ยนหูก่อน มาซีนเดียวใช่ไหม ที่เหลือเขายก
เห็นไหมเนี่ย
<laughs> ล้อเล่น
มาคนละซีนนี้
โอ้ย ผมทรงนี้ หนูจำได้ดีงาม
แต่ไม่มีนาฬิกา
ไม่ต้องเปลี่ยนผม
มันสดมากเลยอ่ะ
มันสดมาก <clears throat> อยากให้ ไปเขื่อนอะไรภูมิพลจังหวัดตากจังค่ะ พี่เจมเมื่อไหร่จะเอ็นไอจีเจมเต็มปากของกิน โอ้โหกินอีกแล้วเหรอ แล้วก็มาทันด้วย ส่วนใหญ่เขาก็จะพิมพ์ชมจนไม่รู้จะตอบอะไร
มันจะวืดไปไวๆฮะ
อย่าชมเยอะได้ไหมอ่ะ รู้อยู่แล้วว่าน่ารัก
อืม
ไม่รู้จะพูดอะไร มิ้นแกล้งอะไร ตีแกล้งชนะได้เยอะๆ
โอ้พี่ตู่ไวไวไวมากอะไม่ทันได้สังเกตนะว่าทำไม
ทำมือเลิฟ
อ๋อ
มันหายไปวะ
ก็เดี๋ยวไปลงข้างล่างกันเดี๋ยวไม่มี
เสร็จแล้ว
มาเราไปเปลี่ยนผมกันพี่มิ้นเอาเสื้อ
ผมทรงนี้
ตรงนี้ค่ะแต่
เสื้อใส่ข้างใน
บอกว่าให้เปลี่ยนผม
อ๋อบิดเกลียวกว่านี้ ช่างทำคนละคนมา
ออกมาคล้ายๆคลึงแบบนี้
พี่บีคนนี้ชอบแกล้งมินตลอดเลย
พี่ลุง
อ้าวสรุปได้กินหมูมะนาว
มีคนบอกว่าผมตรงนี้
ไม่ใช่เดินออกไปเหรอ
ไม่มีหรอ
เออ
มันไม่มีอะไรเหลืออยู่บนโต๊ะเลยค่ะพี่ชาลี
ทำไมไม่มี เพราะว่ารู้ป่ะเพราะคาริสาหลับทั้งวัน
หลับจริงๆบนพี่รู้ป่ะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้หลับอะทุกคนกำลังบอกว่าหนูหลับบนรถ
คาริที่พอคาริขึ้น <laughs> วันนี้คือแบบถ่ายฉากแบบคาริสาต้องขับรถมาชนเราแล้วแบบ หลายรอบเขาวอไปคาริสาเงียบคือคาริสาหลับอยู่มีคนบอก
แต่หนูรู้สึกว่าหนูไม่หลับเลยหนูฝันนะ
รักไหม
เหรอ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อ่ะ นั่งดูมันซับหน้านะ
อ่า โอเคครับ
ยังฉี่อยู่ไหม
ได้ได้ได้
เพราะว่าต้องทำงานไปด้วย
อ่ะขอบคุณมาก
แล้วพระเอกก็อยากไลฟ์มากแต่ก็ไม่เล่นก็ไม่เข้าใจ นี่พี่เบียร์นะคะช่างแต่งหน้าอันยองอันเซโย
อันยอ
<laughs> เป็นแฟนกับใครนะแฮร์รี่พอตเตอร์
ง
แขนใหญ่อ่ะ
โอ้ย
อ๋อไหลไม่เข้าหน้านะไม่ขาว
นี่ช่างแต่งหน้าไปจิกสุดจิกหน้า
ไฟโดนหน้าก่อนไฟโดนหน้าก่อน
โดนโดนโดน
สุดฤทธิ์นะ
อ่า
เหงาไหม พี่ไม่อยู่แล้วใครอ่ะ พี่คนไหนนะ คาริสาสวยจังเลย
รู้สึกดี
รู้สึกจริง
สดชื่นทันทีเลย
รู้สึกไม่ต้องกินข้าวก็อยู่ได้
นางรู้สึกว่านางไม่กินข้าวก็อยู่ได้แล้วเพราะว่านางกินมาทั้งวันแล้ว
เดี๋ยว
มองบนค่ะ
เบียร์จุดแขน
คาริสากินเก่งแค่ไหนคะพี่เบียร์
ชี้สดค่ะอ่า
อ๋อพี่เบียร์ เราเป็น The Face ซีซั่นเดียวกันทำไมพูดกันแบบนั้นล่ะ
เออยังถ่ายรูปคู่หมูอยู่เลยเนี่ย
อ่าอ่า
ถ่ายรูปหมูอยู่เลย จิกกล้องแตกอ่ะ
ใจเย็น
ผมทรงนี้ทั้งเรื่องเหรอชาดาไม่ใช่นะคะ เรามีทรงอื่นด้วย
ของบทค่ะ
พรุ่งนี้ไม่ถ่าย พรุ่งนี้ confirm ว่า
cancel
<laughs>
ตามนั้นนะคะ
ตอนแรกมีถ่ายแต่ตอนนี้
confirm ว่า cancel
confirm ว่า cancel นะคะ ตอนนี้เราใช้แป้งมิสทีนอยู่นะคะ
อุ้ยเป็นจังหวะนี้ที่จังเลย
มิสทีน
ตับกันนี่
คิ้วก็คือมงกุฎของหน้านะคะ เราก็ใช้ 3D ที่เขียนคิ้วนะ
อันนี้เหมือน
พี่มิน